นี่นะครับคราบฝังแน่นมาดู นี่เนี่ย ขัดไม่ออกเลยนี่ ขัดไม่ออกเลย ใช้ตัวยาตัวนี้นะครับ เทลงภาชนะแบบนี้ เนื่องจากว่าหัวมันไม่ค่อยดี มันมีสเปรย์มาอยู่ มันมีอันนี้มาอยู่ แต่ว่าถ้ามันฉีดไม่ออกเนี่ยมันฉีดไม่ออกมันเสีย เราก็เทลงนี่เลย แล้วผ้า ชุบน้ำมันหมาดจุ่ม นี่นะ ขาวทันทีเลยครับ นี่เห็นไหมครับ
ไหนลองที่พ่อถูเมื่อกี้ดู
นี่อ๋อ เนี่ย
โอ้ เวอร์มาก
ดู
แสบมือไหม
ออกเลยไม่แสบ
โอ้
ไม่แสบ
เวอร์มาก
เนี่ยดู
ไม่น่าเชื่อ
เนี่ยคราบฝังแน่นคราบขี้โคลนอะไรที่มันแน่นๆนะ
แล้วพวกคราบ
เนี่ย
ถนนยางมะตอยได้ไหม
ยางมะตอยไม่เคยลองแต่ว่านี่คราบฝังแน่นคราบพวกเนี่ยที่ฝังแน่นนานๆเห็นไหม เนี่ยขาวขึ้นเลย
โอ้
นี่ยาตัวนี้นะครับ
เท่าไหร่
L1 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 ผลิตภัณฑ์ขจัดคราบอเนกประสงค์ L1 กดสั่งได้นะครับกดที่ตะกร้าได้เลย แล้วเราก็เอาน้ำเปล่าล้างครับ คราบที่ฝังแน่นออก สวยงามเลย เช้าเลย
ไม่ควรจับด้วยมือเปล่านะคะ ควรจะหาถุงมือยางนะคะ มาสวมใส่ในขณะที่กำลังทำความสะอาด เนื่องจากว่าตัวน้ำยาเองเขาก็มีฤทธิ์ในการกัดกร่อนนะคะ ถ้าคนไหนที่ผิวบอบบาง หรือว่ามีแผลอาจจะเกิดการแสบได้นะคะ แล้วก็ระวังเรื่องการกระเด็นเข้าตาด้วยนะคะ ทางที่ดีควรจะสวมใส่แว่น แล้วก็สวมถุงมือยางทุกครั้งหลังทำความสะอาดนะคะ อันนี้เราก็ไม่ได้ใส่แว่นแต่เราเน้นการทำแบบเบาๆเอานะคะ ไม่ให้น้ำมันกระเด็น เนี่ยค่ะ พอถูไปสักพักนึงนะคะ มันก็จะออกง่ายมากๆเลยจากคราบฝังแน่นๆนะคะ ที่ขัดยังไงตอนแรกก็ขัดไม่ออกนะคะ ออกยากมาก ใช้น้ำยาตัวนี้นะคะแป๊บเดียว ออกง่ายๆแบบนี้เลย
ตัวนี้
ใครที่สนใจนะคะ ก็กดสั่งซื้อที่ตะกร้าได้เลยนะคะ นี่เราก็จะได้ล้อเหมือนใหม่แบบนี้เลยนะคะ โดยที่ไม่ได้ทำลายหน้าล้อเลยนะ ตัวกระทะนะคะ ล้อแม็กอะไรพวกนี้ก็ยัง สวยเหมือนเดิม